ตอนนี้ผมปริ้นถูกใจผมแล้ว ลพบุรีบ้านเรา แต่ตรงนี้มีอะไรสระอา มีอะไรเข้าไป ต้องเข้าไปขัดนะ สระอาไม่ชัด ลพบุรีบ้านเราอะ แล้วมีกระหนกตรงนี้ แต่ผมตัดออกกลัวองค์นารายณ์ไม่เด่นนะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาแกะ support ด้านหลังดู โอ้โห ยังแข็ง แป๊บนึงครับ โอ้โห ผมออกแบบใหม่หมดเลย นะครับ ด้านหลังก็จะมีองค์นารายณ์นะ ของแท้ต้องมีนารายณ์ด้านหลังด้วย แกะไม่ออก นี่ครับ สงสัยองค์นารายณ์ต้องถมปิดสมั้งครับเนี่ย <laughs> องค์นารายณ์ด้านหลัง โอเคครับ ลพบุรีบ้านเรา ผมทำมาเป็นสิบสิบอันกว่าจะลงตัวดู อันนี้เหรียญ <laughs> ที่เห็นองค์นารายณ์ไม่ชัด ทำตามติ๊กเกอร์ไลน์เลยอันนี้ แต่เห็นไม่ชัดผมก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนมีกระหนก <laughs> แต่ดูแล้วบังองค์พระนารายณ์ไปหมดเลย ก็เลยปั้นใหม่เลยดีกว่า เอาให้ชัดๆเลย เดี๋ยวผมต้องไปขัดเอาองค์นารายณ์ด้านหลังออกมา <laughs> หรือถ้าเกิดขัดไม่ได้ก็ผมก็จะโป๊ปิดเลย โอเคครับ ไปวาดรูปหลวงปู่ทวดมั่งละครับ ขอจบงานนะ ยังไงอย่าได้บูชา ยังไงอย่าได้ทำเป็นที่ห้อยกระเป๋าที่ห้อยอะไร ผมพยายามทำให้เล็กที่สุดนะ เครื่องผมทำเล็กไม่ได้ ทำเล็กแล้วมันลำบากมาก แต่พอราหูเหรียญราหูเนี่ย กระนงกระหนกทำได้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยทำ <laughs> อืมเนี่ย อันนี้โปรเจกต์เก่า แต่ดูแล้วเครื่องจะหนักก็เลยลบไฟล์ไปแล้วครับ ราหู เหรียญราหู พญานาคตัวเล็ก แกเล็กจัดก็เลยเครื่องจะหนักเครื่องแบบว่าผิดพลาดเยอะก็เลยล้มเลิกนะโปรเจกต์นะ แต่จะมีโปรเจกต์ใหม่อ่ะ อันนี้พระพิฆเนศที่สแกนเนอร์มา แต่ครั้นี้ผมจะปั้นละ ปั้นเป็นพระพิฆเนศละ ทำเป็นลอยตัวมั่งละครับ เอ้ยลอยตัวก็ทำราหูไปแล้วเนี่ย ทำแบบลอยตัวเต็มองค์เลย โปรเจกต์ต่อไปนะ ขุดก็ได้แค่เศียรครุฑ แล้วก็หยุดเลย <laughs> ไม่มีอารมณ์ เดี๋ยวมีอารมณ์ ผมก็บ้าบอๆนะ ก็มีอารมณ์ก็ทำเลย คิดอะไรได้ก็ทำเลย อย่างเนี่ย อยากทำให้เด็กๆห้อยกระเป๋าเล่น โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวไปวาดหลวงปู่ทวดแล้วครับ พักแล้วเรื่อง สามดี โอ้แก้แบบเป็นสิบรอบเลย พลาสติกผม <laughs> ลดไปเยอะมาก แต่ก็ช่างมันนะ เราซื้อมาใช้งาน เราไม่ได้ซื้อมาเล่นอะไรเท่าไหร่ ดีกว่าซื้อมาทิ้งไว้เฉยๆ โอเคครับ อย่าได้ เดี๋ยวได้ให้คนลพบุรีได้ซื้อห้อยของกันครับ ลพบุรีบ้านเรา วาดตามสติ๊กเกอร์ไลน์ ลพบุรีบ้านเรา อาจจะมีสระแก้ว อาจจะมีอะไร <laughs> ถ้ามีอารมณ์อาจจะแต่งเหรียญอีกให้ห้อยกระเป๋าเล่นกันนะ ยังไงก็ไปซื้อติ๊กเกอร์ไลน์ได้นะครับ ห้าสิบบาท แต่ผมไม่เคยได้ตังค์นะ <laughs> ก็ทำไว้คนลพบุรีฮาๆเล่นๆนะ ผมก็ทำไปก็ไม่ได้เสียตังค์อะไร <laughs> แต่ถ้าเกิดได้ตังค์ก็ให้ผมหน่อยนะครับ สโตจนแล้ว แห้งแล้ว โอเคครับ ไปแล้ว เหรียญลพบุรีบ้านเรา ขอให้พ่อหลวงพ่อข้าวคุ้มครองครับ ไปวาดหลวงหลวงปู่ทวดแล้วครับ